ในเวลาเดียวกันนี้เองการสู้รบบนที่ราบสูงระหว่างกองทัพคอมมิวนิสต์กับกองกำลังทหารไทยกำลังประชิดติดพันกันอยู่ ฝ่ายคอมมิวนิสต์ได้เปรียบในภูมิประเทศแต่ฝ่ายกองทหารไทยก็ได้เปรียบที่มีกองรถรบร่วมปฏิบัติการ ผู้บัญชาการทหารบกสั่งให้ทหารราบหนึ่งกองพันลุกขึ้นไปบนภูเขาใหญ่ลูกหนึ่งแล้วให้ตีตลบหลังกองทหารคอมมิวนิสต์กองโจรเชิ้ตดำในบังคับบัญชาของสองเสือรับอาสาเป็นผู้นำทางพาทหารราบหนึ่งกองพันป่ายปีนขึ้นบนภูเขาการรบอันดุเดือดผ่านมาเกือบสองชั่วโมงแล้ว ไกลออกไปทางขอบฟ้าทิศเหนือจุดดำเล็กๆหลายจุดกำลังเคลื่อนที่ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วมันคือฝูงบินประจันบานแบบไอพ่นของกองทัพอากาศคอมมิวนิสต์ซึ่งเดินทางมาช่วยเหลือกองทหารนันทสูที่กำลังเสียเปรียบกองทัพไทยตกอยู่ในสถานการณ์คับขันแล้ว เครื่องบินข้าศึกเก้าเครื่องทางขวามือ มีเสียงตะโกนบอกต่อๆกันไปหน่วยปตอหรือปืนต่อสู้อากาศยานเตรียมการต่อสู้ทันทีผู้บัญชาการสั่งให้ขบวนยานยนต์และกองพันรถรบล่าถอยเข้าป่าเพราะรถถังหรือยานยนต์เหล่านี้ไม่มีทางต่อสู้กับฝูงเครื่องบินประจันบานได้เลยบรรดาทหารราบต่างหลบเข้าที่กำบังตามแต่จะหาได้ชั่วพริบตาเดียวฝูงเครื่องบินรบของคอมมิวนิสต์ซึ่งเดินทางมาเป็นระยะทางเกือบ หนึ่งพัน ไมล์ก็มาถึงบริเวณยุทธภูมิผู้บังคับฝูงบินได้ติดต่อกับนันทสูทางวิทยุโทรศัพท์ เครื่องบินประจันบานแบบไอพ่นทั้งเก้าเครื่องบินอยู่ในระยะสูงประมาณ สามพัน เมตรเกาะกลุ่มกันมาเป็นรูปตัววีแล้วกระจายออกจากฝูงเริ่มปฏิบัติการโจมตีทหารไทยทันที ปืนยิงจรวดถูกระดมยิงลงมาเบื้องล่างเสียงเครื่องยนต์ดังแหลมเล็กผิดกับเสียงเครื่องบินที่เคยได้ยินมาทหารไทยต่างใช้ปืนต่อสู้อากาศยานขนาดเล็กยิงต่อสู้อย่างทรหด พลโทหลวงรณภพผู้บัญชาการเข้ายิงต่อสู้เครื่องบินด้วยตนเองหน่วยรถถังซึ่งกำลังเคลื่อนขบวนเข้าป่าทึบถูกระเบิดเครื่องบินข้าศึกพังพินาศไปสองคันฝูงเครื่องบินผลัดเปลี่ยนกันโจมตีทหารไทยยังไม่หยุดยั้งนักรบไทยหลายคนต้องเสียชีวิตด้วยปืนจรวดและชิ้นระเบิดอย่างไรก็ตามทหารไทยทุกคนยังมีขวัญและกำลังใจดีอยู่เสมอ ปืนต่อสู้อากาศยานขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรแตกระเบิดรอบๆเครื่องบินข้าศึกมองแลเห็นเป็นดอกเห็ดเครื่องบินเครื่องหนึ่งถูกยิงไฟไหม้ลุกลามไปทั่วลำนักบินต้องกระโดดร่มช่วยตัวเองให้รอดพ้นอันตรายแล้วเครื่องบินเครื่องนั้นก็ปักหัวควงและลิ้วลงสู่พื้นดินและแทกภูเขาเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว เครื่องบินประจันบานอีกเครื่องหนึ่งได้รับคำร้องขอทางวิทยุจากนันทสูให้โจมตีกองโจรเชิ้ตดำที่บุกขึ้นมาบนภูเขาแล้วมีทหารราบติดตามมาด้วยหนึ่งกองพันนักบินแลเห็นทหารราบและเชิ้ตดำอย่างชัดเจนเขาบังคับเครื่องบินจิกหัวต่ำลงอย่างรวดเร็วระดมยิงทหารไทยและเชิ้ตดำด้วยกระสุนปืนจรวด หลบเข้าที่กำบัง เสียงเสือใบตะโกนสั่งเชิ้ตดำของเขาบริวารเชิ้ตดำรีบเข้าซ่อนตัวตามชะง่อนหินหรือต้นไม้ใหญ่ปืนกลหนักของเชิ้ตดำต่อสู้กับเครื่องบินรบอย่างดุเดือด พี่ใบ เสือดำตะโกนลั่นหมอบลงหมอบลงพี่ จอมโจรรีบหมอบลงกับพื้นเขาไม่ทันแลเห็นเครื่องบินที่ปักหัวลงมาโจมตีกระสุนหลายต่อหลายนัดถูกก้อนหินบนภูเขาข้างตัวเสือใบแตกกระจายพลประจำปืนกลหนักเชิ้ตดำสองคนถูกยิงตายคาที่เสือใบผุดลุกขึ้นยืนเขาวิ่งเข้าประจำปืนกลหนักกระบอกนั้นแทนทันทีเสือดำวิ่งออกมาจากที่กำบังปราดเข้าไปหมอบข้างเรวัตทำหน้าที่พลกระสุนระวังตัวหน่อยน้องชายจอมโจรพูดยิ้มยิ้มชี้มือบอกละพินโน่นมันจิกหัวลงมาอีกแล้วผมต้องยิงมันให้ได้ แล้วกระสุนปืนกลหนักก็ยิงกราดไปยังเครื่องบินประจันบานของคอมมิวนิสต์ลำนั้นจะเป็นการบังเอิญหรือด้วยความแม่นยำของเสือใบก็ยากจะกล่าวได้กระสุนจอมโจรนัดหนึ่งถูกนักบินประจำเครื่องตายคาที่เครื่องบินไอพ่นพุ่งลงมาชนภูเขาระเบิดเสียงสนั่นหวั่นไหวเกิดเพลิงไหม้ลุกลามไปทั่วลำ ละพินยื่นมือขวาให้เรวัตจับ วิเศษมากพี่ใบแม่นราวกับจับวางเชียวครับโน่นมาโน่นอีกแล้วคราวนี้สองลำพี่ จอมโจรยกปากกระบอกปืนกลหนักเงยขึ้นไปทางทิศทางที่เครื่องบินประจันบานทั้งสองเครื่องจิกหัวต่ำลงมาสายตาของเสือใบจ้องมองดูศูนย์ปืนกลหนักมือเตรียมพร้อมจะเหนี่ยวไกยิงแต่ก่อนที่ปืนกลหนักของเสือใบจะส่งกระสุนของมันออกจากลำกล้องเครื่องบินประจันบานของคอมมิวนิสต์ทั้งสองเครื่องก็ระดมยิงปืนจรวดมาราวกับห่าฝนเชิ้ตดำทุกคนหมอบนิ่งอยู่ในที่กำบังกระสุนปืนของเครื่องบินถูกพื้นดินกระจุยเป็นทางยาวหนึ่ง สอง สามและสี่นัดนักบินได้ระดมยิงมาอย่างดุเดือด ยิงสิพี่ใบยิงสิครับเจ้าพ่อกาญจนบุรีร้องตะโกนลั่น เรวัตขบกรามแน่นในตาจ้องมองดูเครื่องบินไอพ่นทั้งสองลำเขาเหนี่ยวไกยิงทันทีแต่กระสุนปืนกลหนักไม่บังเกิดผลอะไรเลยเพราะเครื่องบินประจันบานทั้งสองเครื่องมีความเร็วสูงมากเสียงเครื่องยนต์แผดกังวานจนแสบแก้วหูนักบินผลัดเปลี่ยนกันโจมตีแนวเชิ้ตดำและกระสุนปืนของเครื่องบินก็ได้สังหารชีวิตสมุนเชิ้ตดำไปอีกสามคน ไม่ผิดอะไรกับการตกนรกทั้งเป็นแสงแดดกำลังร้อนแรงกล้าเบื้องบนท้องฟ้ามีเสียงครางกระหึ่มของเครื่องบินไอพ่นทั้งเจ็ดเครื่องผลัดเปลี่ยนกันโจมตีกองทหารราบและกองโจรเชิ้ตดำในเวลาเดียวกันนี้เองกองทัพของนันทสุก็ใช้ปืนใหญ่ทหารราบปืนกลหนักเบาระดมยิงกองทหารไทยยังไม่ลดละเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ตลอดเวลาและแล้วเสียงชโยโห่ร้องของทหารไทยก็ดังขึ้นทั่วยุทธบริเวณเมื่อทุกคนแลเห็นจุดดำเล็กๆหกจุดปรากฏที่ปลายขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตกเบื้องหน้าโน้น ฝูงเครื่องบินประจันบานของกองทัพอากาศไทยเดินทางมาถึงแล้วมันเป็นเครื่องบินขับไล่อันทันสมัยที่สุดเป็นเครื่องบินที่ใช้เครื่องยนต์ก๊าซเทอร์ไบน์ที่สั่งซื้อมาจากสหรัฐอเมริกามีความเร็วถึงหกร้อยไมล์ต่อชั่วโมงนักบินประจำเครื่องล้วนแล้วแต่เป็นนักบินชั้นเสืออากาศที่เคยปฏิบัติการรบมาแล้วและเหมือนอย่างที่เรียกกันว่าลัดนิ้วมือเดียวก็มาถึงฝูงเครื่องบินแห่งกองทัพอากาศไทยมาถึงยุทธบริเวณเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มหลังจากเครื่องบินผ่านหน้าไปมองเห็นธงไตรรงค์ใต้ปีกอย่างชัดเจนแสงแดดต้องลำตัวเครื่องเป็นประกายสีบรอนซ์เงิน ฝูงเครื่องบินประจันบานของไทยแยกกันออกจากขบวนเหมือนฝูงผึ้งแตกรังถาโถมเข้ารับมือกับเครื่องบินข้าศึกช่วยให้ทหารราบและกองโจรเชิ้ตดำรอดพ้นจากการโจมตีของฝูงเครื่องบินพม่าสงครามเวหาเปิดฉากขึ้นแล้วระหว่างเครื่องบินประจันบานหกต่อเจ็ดลำเสียงปืนกลอากาศดังรัวกึกก้องนักบินทั้งสองฝ่ายต่างบังคับเครื่องให้บินผาดโผนพยายามให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าสู่ทางปืนของตนนับเป็นการต่อสู้ที่ตื่นเต้นน่าดูยิ่งนัก เรวัตกับรพินผุดลุกขึ้นยืนพากันเข้ามาอยู่ข้างซอกหินก้อนใหญ่อันเป็นที่อับกระสุนมองดูฝูงเครื่องบินไทยกับเครื่องบินฝ่ายคอมมิวนิสต์กระทำยุทธนาการกันบนอากาศ เครื่องบินไทยเครื่องหนึ่งบินฝ่าเข้าไปในฝูงเครื่องบินข้าศึกด้วยความเร็วสูงสุดก่อนที่นักบินประจำเครื่องจะปล่อยกระสุนปืนจรวดออกไปราวกับห่าฝนเครื่องบินข้าศึกเครื่องหนึ่งก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นทันทีควงสว่านร่วงระลิ่วลงสู่พื้นดินท่ามกลางเสียงชโยโห่ร้องของพวกทหารไทยเสือใบถอนหายใจเฮือกใหญ่หันมายิ้มกับเสือดำเพื่อนร่วมชีวิตเขา หนึ่งเลยนะรพินเป็นบุญตาของเราเหลือเกินได้เห็นสมรรถภาพอันยอดเยี่ยมของกองทัพอากาศเครื่องบินและนักบินไทย ก่อนที่เสือดำจะพูดว่าอะไรเครื่องบินประจันบานของกองทัพอากาศเครื่องหนึ่งก็ชนกับเครื่องบินของฝ่ายคอมมิวนิสต์กลางเวหาแบบประสานงาเสียงมันดังไม่ผิดอะไรกับฟ้าผ่าเครื่องบินทั้งสองเครื่องแหลกละเอียดไม่มีชิ้นดีนักบินประจำเครื่องต่างเสียชีวิตการที่นักบินไทยยอมเสียสละชีวิตตนนำเครื่องบินของเขาพุ่งเข้าชนเครื่องบินข้าศึกก็เนื่องจากกระสุนปืนขัดลำกล้องจนเขาไม่สามารถยิงได้เขาจึงยอมสละชีพเป็นราชพลี เครื่องบินไทยและเครื่องบินคอมมิวนิสต์จำนวนเท่ากันแล้วคือฝ่ายละห้าเครื่องการสู้รบบนเวหาทำให้ผู้ที่แลเห็นเหตุการณ์รู้สึกตื่นเต้นเหลือที่จะกล่าวครั้งหนึ่งเมื่อเครื่องบินคอมมิวนิสต์เครื่องหนึ่งไล่กวดยิงเครื่องบินไทยเครื่องหนึ่งไปยังหมู่ขุนเขาอันสลับซับซ้อนพวกทหารของนันทสุก็โห่ร้องเสียงลั่นสนามรบมันเป็นยุทธวิธีเฉียบแหลมของนักบินไทยเพราะเขารู้ดีว่าเครื่องบินฝ่ายคอมมิวนิสต์มีมุมเลี้ยวกว้างแต่เครื่องบินไทยสามารถเลี้ยววงแคบแล้วไต่หาระยะสูงได้อย่างรวดเร็วเพราะสหรัฐอเมริกามีความสามารถในการสร้างเครื่องบินเหนือชาติอื่นเครื่องบินประจันบานที่กองทัพอากาศไทยใช้ปฏิบัติการรบอยู่ในขณะนั้นสหรัฐอเมริกาขายให้มาในราคาถูกมากเพื่อให้กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินชนิดยอดเยี่ยมไว้ใช้ในการปราบปรามคอมมิวนิสต์นอกจากนั้นยังได้ส่งนายทหารอากาศของเขามาช่วยฝึกหัดให้นักบินไทยกระทั่งมีความรู้ความสามารถในการใช้เครื่องบินไอพ่นชนิดนี้ นักบินไทยเครื่องนั้นนำเครื่องโฉบต่ำลงมาดูคล้ายกับจะชนภูเขาแต่เมื่อใกล้จะถึงภูเขานักบินก็บังคับเครื่องให้เชิดหัวขึ้นนักบินคอมมิวนิสต์มัวแต่สนใจกับการยิงเพื่อสังหารชีวิตนักบินไทยกว่าเขาจะรู้ตัวว่ามีภูเขาขวางอยู่ข้างหน้าเขาก็ตกใจรีบดึงคันบังคับแต่มันก็สายเกินไปเสียแล้วเครื่องบินประจันบานของคอมมิวนิสต์พุ่งชนภูเขาดังสนั่นหวั่นไหวแหลกละเอียดไม่มีชิ้นดีเสือดำถอดหมวกออกกวัดแกว่งร้องชัยโยรั่น ฮ่าฮ่าสามลำแล้วพี่ใบชโยโน่นถูกยิงร่วงอีกหนึ่งแล้วยังเหลืออีกสามเท่านั้นผมตื่นเต้นเหลือเกินตั้งแต่เกิดมาเพิ่งได้เห็นเครื่องบินต่อสู้กันวันนี้เอง ผู้บังคับฝูงบินข้าศึกเสียขวัญเสียกำลังใจแล้วเขานึกไม่ถึงว่านักบินไทยจะมีขีดความสามารถและสมรรถภาพอันเข้มแข็งเขาไม่นึกฝันว่ากองทัพอากาศไทยจะมีเครื่องบินที่ทรงประสิทธิภาพเช่นนี้ไว้ใช้ผู้บังคับฝูงได้พูดวิทยุเรียกนักบินทั้งสองสั่งให้พาออกจากการรบบินหนีไปโดยเร็วเครื่องบินไทยที่เหลือทั้งห้าเครื่องไล่ติดตามไปในระยะกระชั้นชิดเสียงชัยโยโห่ร้องของทหารไทยดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วการรบภาคพื้นดินก็เปิดฉากต่อไป ทหารของนันทสูช่วยการระดมยิงปืนกราดไว้เมื่อกองทหารราบของไทยลุกคืบหน้าเข้าใกล้จนเกือบจะถึงเชิงเขาอันเป็นที่มั่นของฝ่ายกองทัพคอมมิวนิสต์กองโจรเชิ้ตดำซึ่งทำหน้าที่ผู้นำทางนำทหารราบหนึ่งกองพันปีนป่ายขึ้นไปอีกเพื่อจะตีโอบกองทัพนันทสูอันจะทำให้ข้าศึกเกิดระส่ำระสายเมื่อถูกศึกกระนาบ สักครู่หนึ่งกองโจรเชิ้ตดำกับกองพันทหารราบก็เข้าตีปีกขวาของกองทัพนันทสูข้าศึกเริ่มล่าถอยในวิธีย่นแนวรบถึงแม้ว่าทหารนันทสูจะใช้ปืนระดมยิงมาอย่างหนักทหารไทยก็ยังลุกคืบหน้าใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปแล้วใช้ปืนยิงโต้ตอบในที่สุดนันทสูก็สั่งทหารคอมมิวนิสต์ถอนตัวออกจากการรบทันทีแล้วข้ามเขาหนีกลับเข้าสู่แดนพม่าทหารคอมมิวนิสต์ทุกคนเริ่มผจญกับสถานการณ์คับขันเมื่อกองทหารไทยบุกขึ้นถึงยอดเขาพวกคอมมิวนิสต์ก็เริ่มระส่ำระสายเสียขวัญเสียกำลังใจจนแทบจะไม่เป็นอันสู้รบแต่อย่างไรก็ตามนายทหารของนันทสูหลายคนที่เป็นชนต่างด้าวล้วนมีวิชาความรู้ในยุทธวิธีอย่างดีกองทัพของนันทสูจึงสามารถถอนตัวออกจากการรบได้แต่ก็หมายความว่าได้รับความเสียหายหนักมาก พลโทหลวงรณภพพิชัยผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งทหารราบหนึ่งกองพันอ้อมไปทางหลังภูเขาแล้วสั่งผู้บังคับกองพันให้คอยตีสกัดกั้นทัพคอมมิวนิสต์ซึ่งจะล่าถอยเข้าสู่เขตพม่าหลวงรณภพมีความปรารถนาจะเผด็จศึกคอมมิวนิสต์ทั้งนี้เพื่อให้ประเทศไทยได้รับสันติสุขรอดพ้นจากการลุกลานของหอกข้างแคร่เหล่านี้และขณะนั้นยุทธวิธีของกองทัพไทยกำลังได้เปรียบข้าศึกทุกประการจึงต้องบดขยี้ให้มันหมดสภาพไป ในชั่วโมงนั้นเองกองทัพของนันทสูซึ่งเคลื่อนพลลงมาจากภูเขาก็ถูกกองพลทหารราบของไทยปราดเข้าจู่โจมโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวปืนใหญ่ทหารราบปืนกลหนักเบาระดมยิงเข้าใส่พวกคอมมิวนิสต์ในระยะเผาขนทหารของนันทสูแตกกระจัดกระจายไปคนละทิศละทางควบคุมบังคับบัญชากันไม่ได้นันทสูต้องปฏิบัติการรบอย่างเหน็ดเหนื่อยในการสั่งงานขุนทัพคอมมิวนิสต์สั่งให้ทหารล่าถอยมาทางใต้ด้วยวิธีสู้พลางถอยพลางแต่แล้วเมื่อเข้ามาถึงเขตป่าโปร่งที่จะตัดเข้าเขตประเทศพม่ากองโจรเชิ้ตดำในบังคับบัญชาของขุนโจรกับทหารราบอีกหนึ่งกองพันที่แอบซ่อนตัวอยู่ในป่าโปร่งก็ปราดเข้าบุกตะลุยข้าศึกทันที ทัพคอมมิวนิสต์ถูกตีกระหนาบแล้วนันทสูสั่งให้ทหารเขาล่าถอยไปทางทิศตะวันตกทหารไทยทั้งสองกองพันก็ติดตามไปอย่างไม่ลดละกองทหารคอมมิวนิสต์สู้พลางถอยพลางถูกยิงตายเกลื่อนกลาดบ้างก็ทิ้งอาวุธหลบหนีเอาตัวรอดกองทหารไทยเข้าประจันบานกับกองทหารคอมมิวนิสต์ที่หุบเขาแห่งหนึ่งและเพียงห้านาทีเท่านั้นเองกองทหารของนันทสูก็แตกยับเยินบ้างก็ยอมจำนนทิ้งอาวุธยกมือทั้งสองข้างเหนือหัวนันทสูจอมทัพคอมมิวนิสต์หลบหนีเอาตัวรอดไปได้เขาขึ้นม้าตัวหนึ่งควบขับหนีไปปล่อยให้บริวารเขาสู้รบกับทหารไทยต่อเมื่อพวกคอมมิวนิสต์รู้ว่านันทสูหนีเอาตัวรอดทหารเหล่านั้นก็เสียขวัญเสียกำลังใจไม่เป็นอันสู้รบผู้บังคับบัญชาหมดความสามารถจะควบคุมต่อได้แล้วพวกทหารคอมมิวนิสต์ก็พากันหลบหนีเข้าป่า ทุกคนรู้แต่ว่าขณะนั้นทุกคนต้องช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากความตายทหารไทยวิ่งเข้าประจันบานและสามารถจับกุมพวกคอมมิวนิสต์ได้เกือบสองร้อยคนเสียงปืนที่ทั้งสองฝ่ายยิงต่อสู้กันสงบเงียบลงแล้วธงชัยเฉลิมพลประจำกองพันทหารโบกสะบัดพัดพลิ้วเป็นสง่าพวกคอมมิวนิสต์ถูกยิงตายเกลื่อนกลาดทั่วยุทธบริเวณบ้างก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสผู้บัญชาการสั่งให้กองเสนารักษ์ช่วยเหลือทหารคอมมิวนิสต์ที่ได้รับบาดเจ็บทันทีกองทัพไทยได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดจากการรบบนที่ราบสูงระหว่างพรมแดนไทยพม่า